ดาวอังคารมีอีกชื่อว่าดาวแดงหรือว่า Red Planet ครับ ซึ่งเขามาจากชื่อของเทพสงคราม แต่เคยสงสัยไหมครับ ถ้าไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของเทพสงคราม และสีแดงบนดาวอังคารมีที่มายังไง ถ้าเราเข้าไปดูของเว็บ NASA ครับ เขาจะอธิบายตั้งแต่ต้นว่าดาวอังคารหรือว่า Mars เป็นชื่อตามเทพสงครามของโรมัน เพราะว่ามันมีสีแดงซึ่งเป็นสีของเลือด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสงครามนั่นเองครับ ส่วนในแง่ของวิทยาศาสตร์ก็ยังเป็นดาวแดงเหมือนกัน เพราะว่ามันมีฝุ่นผงเหล็กสีแดงปกคลุมไปทั่วดาว แต่ทั้งหมดที่พูดมานี้ครับอาจจะเป็นองค์ความรู้ที่ต้องอัปเดตกันใหม่ทั้งหมด เพราะล่าสุดมีงานวิจัยใหม่ออกมาอธิบายสาเหตุที่ดาวดวงนี้กลายเป็นสีแดงครับ แต่ก่อนที่แบบเอ๊ะ มันไม่ใช่สีแดงแล้วเหรอ หรือว่ามันยังไงกัน คำตอบคือมันยังเป็นดาวสีแดงครับ แต่สาเหตุที่เป็นสีแดงไม่ได้เป็นสาเหตุเดิมที่นักวิทยาศาสตร์เคยเข้าใจแล้ว เดิมทีครับนักวิจัยเขาเชื่อว่าฝุ่นสนิมบนดาวอังคารคือแร่ฮีมาไทต์หรืออีกชื่อว่าแร่เหล็กแดง ซึ่งเกิดจากการที่ว่าแร่มันฟอร์มตัวขึ้นมา หรือว่าสร้างกำเนิดขึ้นมา จากเรื่องของความดันของแผ่นเปลือกบนดาวอังคาร ที่มาหลังจากน้ำเหือดแห้งหายไปแล้ว แต่ว่างานวิจัยนี้เขาออกมาบอกว่าไม่ไม่ไม่มันไม่ได้เกิดจากแบบนั้น มันเกิดจากเหล็กในดาวอังคารกับออกซิเจนมันทำปฏิกิริยากันต่างหาก และตรงนี้ครับขีดเส้นใต้เน้นๆเลย มันมีความสำคัญมาก เพราะถ้าบอกว่ามันมีออกซิเจน ใช่ครับ มันมีน้ำบนดาวอังคาร และน้ำในดาวอังคารรูปแบบต่างๆ รวมถึงอากาศนี่แหละครับ ที่นักวิจัยเขาเชื่อว่ามันทำปฏิกิริยากับเหล็ก ซึ่งเรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันจนกลายเป็นสนิมปกคลุมไปทั่วดาว โดยงานวิจัยนี้เขาระบุว่า เดิมทีเมื่อหลายพันล้านปีก่อน ดาวอังคารก็มีเขาสูง มีหินเทาๆ มีน้ำปกคลุม ซึ่งเป็นดินแดนที่ชื้นแฉะและก็มีอากาศมาก เลยทำให้หินบนดาวอังคารมันเกิดสนิมขึ้นมาได้ครับ จากนั้นหินที่เป็นสนิมก็ไหลไปตามแม่น้ำและก็ทะเลบนดาวอังคาร ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของดาวเขา และไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรครับ น้ำและอากาศที่หายไปจากดาวอังคาร ส่งผลให้เหลือแต่เพียงหินที่เป็นสนิม และเมื่อเวลาผ่านไปครับ หินพวกนี้ก็แตกสลายกลายเป็นฝุ่นผง และลอยไปทั่วดาวอังคารแบบที่เราเห็นในปัจจุบัน ส่วนวิธีการวิจัยจนได้ข้อสรุปตามที่เล่ามานั้นละเอียดพอสมควรเลยครับ โดยข้อมูลที่ใช้คือวิจัยจากยานอวกาศที่สำรวจโคจรรอบๆ ตัวดาวอังคาร รวมถึงยานสำรวจหรือว่าโรเวอร์ซึ่งทำงานบนดาวอังคารหลายตัวเลยครับ เก็บข้อมูลมาเป็นปี และเอาส่งข้อมูลกลับมายังโลก ข้อมูลที่พูดทั้งหมดนี้ไม่ได้แค่เอามาวิเคราะห์เพื่อทำการทดลองหรือวิจัย แต่เอามาจำลองแร่ที่ว่าบนดาวอังคารฝุ่นผงแดงๆครับ ให้มีสภาพที่ตรงกันมากที่สุดบนโลก โดยเอาข้อมูลแร่ต่างๆ ที่ได้จากดาวอังคารมาดูองค์ประกอบทางเคมี ก่อนที่จะจำลองใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง โดยฝุ่นดาวอังคารตามข้อมูลของงานวิจัยนี้ครับ เขาบอกว่ามันชื่อเฟอริไฮไดรด์ซึ่งบนโลกจะพบได้ตามแม่น้ำที่มีเหล็กปนเยอะๆ จนมีสีแดง หรือว่าตามเหมืองแร่ต่างๆ ส่วนบนดาวอังคารครับเฟอริไฮไดรด์มีรากฐานมาจากหินบะซอลต์หรือหินภูเขาไฟบนดาวอังคาร โดยองค์ประกอบทางเคมีและสูตรเคมีที่เขาค้นพบในงานวิจัยนี้ ยังช่วยสนับสนุนหลักฐานว่า ฝุ่นดาวอังคารเกิดขึ้นตั้งแต่ดาวอังคารยังมีสภาพที่ชื้นแฉะ และมีน้ำเต็มดาวด้วยเช่นกันครับ ฟังมาถึงตรงนี้ครับ ถึงแม้ว่าเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับฝุ่นผงบนดาวอังคาร แต่ประโยชน์ที่สำคัญที่สุดจริง ๆ คือประวัติศาสตร์ความเป็นมาของน้ำบนดาวอังคารครับ น้ำที่เคยมีมาประวัติศาสตร์เป็นอย่างไร รู้อดีต รู้ปัจจุบันและคาดเดาอนาคต เพื่อตอบคำถามที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษยชาติครับ ว่านอกโลกมีสิ่งมีชีวิตหรือไม่